สุขอนามัย ทุกคนน่าจะมีระดับความอดทนเกี่ยวกับสุขอนามัยที่แตกต่างกันนะ บางคนเนี่ยสามารถอยู่ในห้องที่รกเอามากๆได้ แต่บางคนพอเห็นรอยด่างดำในห้องก็ใช้วิทยายุทธทุกแขนงในการขัดมันให้ออกไปจากสายตา ส่วนตัวแล้วผมเป็นคนที่มีความอดทนต่อความสกปรกในระดับที่สูงเอามากๆเลยทีเดียว สาเหตุคงเพราะสมัยเด็ก ผมอยู่ในบ้านที่ค่อนข้างจะเก่า กำแพงก่อด้วยไม้ที่สึกกร่อน และปูนซีเมนต์ที่น่าจะผสมมาตั้งแต่ยุคครีเทเชียส บรรยากาศของบ้านเนี่ย ถ้าให้ออกไปตั้งกลางป่าก็น่าจะได้หนังสยองขวัญเรื่องใหม่ บวกกับครอบครัวของผมที่มักจะเก็บสิ่งของเอาไว้ในระดับที่ลืมทิ้ง ได้อะไรมาก็จะวางกองกองไว้ แล้วนานๆทีก็จะหยิบมาใช้สักที บางชิ้นเนี่ยก็เรียกได้ว่าขังลืมเลยทีเดียว หลายครอบครัวเนี่ยอาจจะมีนิสัยแบบนี้ก็ได้ แต่ถึงขั้นเก็บของเอาไว้จนกลายเป็นรังหนู ผมว่าไม่น่าจะมีเยอะนักหรอก เล่าแค่นี้คุณอาจจะยังนึกไม่ออกว่าผมอยู่กับความสกปรกได้ในระดับสูงขนาดไหน ถ้างั้นจะยกตัวอย่างง่ายๆให้ฟัง ผมสามารถเข้าห้องน้ำได้ทุกที่ ไม่ว่าห้องน้ำนั้นจะเลวทรามขนาดไหนก็ตาม ถ้าหากมันยังมีน้ำไหลอยู่ นั่นถือเป็นห้องน้ำที่ผมสามารถเข้าไปใช้งานได้อย่างสบายๆ นั่นเป็นเพราะผมถือคติประจำใจอยู่ข้อหนึ่ง ถ้าห้องน้ำมันถูกสร้างขึ้นมา แปลว่ามันต้องมีคนคอยดูแลทำความสะอาดอยู่อย่างแน่นอน แต่คติข้อนี้ใช้ไม่ได้กับห้องน้ำชายในโรงเรียนนะ ผมไม่เชื่อแน่นอนว่าห้องน้ำพวกนั้นเนี่ยมันมีคนคอยดูแลอยู่จริงๆ ทั้งพื้นทางเดินที่เต็มไปด้วยรอยคราบดินฝังลึก ก๊อกน้ำที่ไม่มีแม้แต่หัวเปิด บานประตูที่ไม่มีกลอนล็อก แถมบางห้องอย่าว่าแต่กลอนล็อกเลย แม้แต่บานประตูไม่ยังไม่มี ผมเพิ่งรู้นะว่าสถานศึกษาปกติเขารับปลวกมาเรียนด้วย แต่ถึงห้องน้ำมันจะเลวทรามมากขนาดไหน ผมก็ต้องจำใจใช้บริการมันอยู่ดี ก็ต้องไปหาบานประตูที่หายไปกลับมาวางไว้ที่เดิม มันจะไปยากอะไร ปกติมันก็หล่นอยู่แถวๆหลังห้องน้ำนั่นแหละ แล้วความจำใจมันก็เปลี่ยนกลายเป็นความเคยชิน สุดท้ายผมก็มีความคิดฝังหัวว่าสถานศึกษาทุกที่เนี่ย มันก็คงมีห้องน้ำชายแบบนี้กันหมดนั่นแหละ จนกระทั่งผมได้ก้าวเข้ามาในสังคมมหาลัย แล้วได้ก้าวขาเข้าไปในห้องน้ำชายแห่งนั้น สิ่งแรกที่สัมผัสได้ คือความสะอาด นั่นเป็นครั้งแรกที่ผมได้รับประสบการณ์ตื้นตันแบบนี้ ราวกับเด็กทารกที่ได้ลืมตามองโลกกว้างเป็นครั้งแรก แท้จริงในสถานศึกษาเนี่ยมันมีห้องน้ำชายที่สะอาดอยู่บนโลกใบนี้จริงๆด้วย แล้วพอผมได้เห็นแล้วมองย้อนกลับไป ผมก็ได้รับรู้สักทีว่าห้องน้ำที่ผมประสบพบเจอมา มันไม่ใช่ห้องน้ำด้วยซ้ำ แต่มันน่าจะเป็นรังไหมของเหล่าผู้มัวหมองในดินแดนมัชฌิมา หลังจากนั้นผมก็หมดปัญหาเกี่ยวกับสุขอนามัยในห้องน้ำไปจนหมดสิ้น แต่มันมาติดปัญหาใหม่แทนเนี่ยสิ ความอดอยาก มันก็แน่นอนอยู่แล้วที่เด็กน้อยๆตาใสๆที่ปกติจะได้ข้าวสามมื้อฝีมือแม่ ต้องหันมาใช้ชีวิตอยู่คนเดียวโดยไม่มีแม่มาป้อนข้าวป้อนน้ำ แถมการบริหารเงินก็เปลี่ยนจากรายวันหลักร้อย กลายเป็นหลักพันในสัปดาห์แทน ความเปลี่ยนแปลงฉับพลันนี้ ผมไม่อาจจะปรับตัวได้ทันอย่างแน่นอนอยู่แล้วทำให้ช่วงแรกของการใช้จ่ายเงินของผมมันขาดมือเอามากๆ และเพราะแบบนั้นผมเลยต้องรีบจัดแผนการบริหารเงิน ก่อนจะได้ลงไปนอนข้างทางเพราะตังค์หมด ในช่วงของการเริ่มต้นผมค่อนข้างจะทำได้ดีเลย โดยเริ่มจากการเลิกใช้เงินฟุ่มเฟือย ตั้งงบประมาณซื้อของให้ตัวเอง เก็บออมเงินส่วนหนึ่งไว้ใช้ในยามจำเป็น ทุกอย่างดำเนินไปอย่างลื่นไหล ยกเว้นอยู่หนึ่งอย่าง ค่ากับข้าว นั่นเป็นหนึ่งสิ่งที่ผมบริหารได้แย่เอามากๆ ตอนแรกผมใช้บริการส่งอาหารออนไลน์ สั่งพร้อมโค้ดส่วนลด มันก็รู้สึกดีนะ ในตอนที่เห็นราคามันลดลงไปเยอะๆเนี่ย แต่ผมก็ได้มาตระหนักรู้ว่าถ้าหากจะให้มันลดเยอะๆ มันก็ต้องสั่งเยอะๆเหมือนกัน ผมเลยตัดสินใจตัดขาดจากทาสการตลาด แล้วหันไปพึ่งพาวิธีการบ้านๆ อย่างการทำอาหารกินเอง ซื้อของตุนเอาไว้ หิวก็ลุกขึ้นมาเข้าครัวทำอาหาร วิธีการนี้มันก็ดี แต่มันติดปัญหาอยู่อย่างสองอย่าง หนึ่งคือเพราะผมเนี่ยเวลาทำอาหารจะใช้กระทะแล้วก็หม้อไฟฟ้า ตอนที่ค่าไฟออกเนี่ยก็เรียกได้ว่าซูบเลยทีเดียว ส่วนข้อ2 ผมทำอาหารหมาไม่แดก เอาตรงๆ ถ้ามันมีแค่ข้อแรกข้อเดียวเนี่ย ผมก็พอจะทำใจได้หน่อย แต่ถ้าจะให้กินอาหารที่ต้องภาวนาเรื่องรสชาติกันทุกวัน มันก็ทำใจยากหน่อยอะนะ หลังจากนั้นผมก็เลยลองตระเวนหาหนทางใหม่ๆ หาสถานที่ที่เอาไว้ฝากท้องอันหิวโหย จนกระทั่งผมได้เจอกับโรงอาหารหลังมอ สถานที่ที่มีร้านอาหารชนิดต่างๆอยู่รวมกัน ทั้งตามสั่ง ก๋วยเตี๋ยว ข้าวต้ม และหม่าล่า อันนี้ของเด็ดเลย แต่ก่อนจะเข้าไปใช้บริการเนี่ย มันก็ต้องมีการตรวจเช็คกันเสียหน่อย เพราะผมเคยได้ยินมาว่าโรงอาหารแห่งนี้นั้นค่อนข้างจะมีสุขอนามัยที่ติดลบ ทั้งพื้นทางเดินที่มีคราบสกปรกจนบางครั้งมันเหนียวขนาดที่ดึงพื้นรองเท้าจนฉีกได้ หลังคาบางจุดที่รั่วจนมีน้ำไหลออกมา กลิ่นของเศษอาหารที่ลอยเข้ามาในจมูกถ้านั่งอยู่ไม่ถูกจุด และที่หนักที่สุดคือมีคนพบเจอกับเศษของแมลงปีกแข็งภายในข้าวที่สั่งมา ได้ยินแค่นี้หลายคนคงเบือนหน้าหนีโรงอาหารนี้กันไปแล้ว ผมเองก็บอกตรงๆว่ารู้สึกไม่ไหวกับแง่ลบขนาดนี้เหมือนกันนะ แต่ภายในคำรีวิวตำหนิติเตียน ผมกลับมองเห็นสิ่งหนึ่งที่ผู้ใช้บริการพูดเป็นเสียงเดียวกัน นั่นคือโรงอาหารแห่งนี้ ราคาถูกและให้เยอะ เพียงแค่นั้นผมก็ลืมรีวิวแง่ลบที่อ่านไปหมดละ คนมันช็อตอะนะทำไงได้ สุดท้ายผมก็ได้ไปลอง แล้วก็แน่นอนว่ามัน save กระเป๋าตังค์ของผมแบบสุดๆ อาหารราคาครึ่งร้อย แต่ได้ปริมาณ 2 มื้อ สำหรับผมแล้วเนี่ย นี่มันคุ้มเกินคุ้มซะอีก ถึงแม้บรรยากาศมันจะเป็นไปตามที่คนเขารีวิวกันก็เถอะ แต่อย่างน้อยมันก็ไม่ได้แย่ขนาดนั้น ถ้าคุณเลือกนั่งถูกจุด หาทางเดินดีๆ ปัญหาที่เขาพูดกันมาเนี่ย มันก็แทบจะไม่มีเลยนะ เว้นเสียแต่หนึ่งปัญหาที่ผมได้เข้ามานั่งอยู่ข้างในถึงจะได้รับรู้ โรงอาหารแห่งนี้นั้นเป็นแบบกินเสร็จแล้วเอาจานไปเก็บด้วย ซึ่งสถานที่เก็บจานและเทเศษอาหารนั่นแหละที่มันเป็นปัญหาหลัก เพราะมันตั้งอยู่ข้างหน้าห้องน้ำชาย เสมือนกับหยินและหยาง แสงสว่างและความมืด สิ่งที่ควรจะเต็มไปด้วยสุขอนามัยมากที่สุด ดันอยู่ใกล้กับจุดที่มีสุขอนามัยน้อยที่สุด ในตอนแรกผมไม่เข้าใจเลยว่าทำไมถึงไม่เห็นรีวิวห้องน้ำจากคนอื่น แต่พอได้มาใช้บริการผมก็ได้เข้าใจ เพราะทุกคนคงคิดเหมือนกัน ว่าถ้ามันไม่จำเป็นถึงตาย อย่าเสือกเข้าไปใช้ในห้องน้ำนั้น มันเป็นเสมือนกับห้องน้ำที่สร้างขึ้นมาสำหรับคนที่ต้องการความท้าทายในชีวิต อารมณ์เหมือนกับ dungeon endgame อะผมคาดเดาไม่ได้เลยว่ามันจะมีอะไรอยู่ข้างในนั้นกันแน่ แถมตั้งแต่นั่งกินมาร่วมเดือนเนี่ย ผมเห็นแค่2สิ่งที่เดินเข้าไปคือแมวกับหมาเท่านั้นแหละ ผมเองก็ปฏิญาณกับตัวเองเช่นกัน ว่าถึงแม้จะหัวเด็ดตีนขาดมากแค่ไหน ผมก็จะไม่เข้าไปในห้องน้ำนั่นเด็ดขาด แต่ถ้าหากผมสามารถทำตามสิ่งที่ตัวเองปฏิญาณเอาไว้ได้ พวกคุณคงไม่ได้ดูคลิปนี้กันหรอก ช่วงเวลาเกิดเหตุนั้นตรงกับวันปกติภายในหน้าฝน ผมมานั่งหาอะไรกินอยู่ในโรงอาหารแห่งนี้เช่นเคย แต่บวกบรรยากาศร่มเย็นจากฝนปล่อยที่ด้านนอก วันนั้นผมเลือกจะกินข้าวขาหมูจานเบิ่มอย่างอร็ดอร่อยตามปกติ แต่ไม่นานผมก็รับรู้ถึงความเปลี่ยนแปลงภายในร่างกายของตัวเอง ผมปวดฉี่ สาเหตุคงจะมาจากการกินน้ำเยอะก็เลยปวดขึ้นมาซะเฉยๆ แต่ยังดีที่มันไม่ได้ปวดหนักอะไรมากทำให้ผมตัดสินใจว่าจะรีบกินข้าวขาหมูจานนี้ หลังจากนั้นก็จะกลับบ้านไปเข้าห้องน้ำให้เร็วที่สุด โดยหารู้ไม่ว่านั่นเป็นการตัดสินใจที่พลาดที่สุดในชีวิตของผม เสียงของหยดน้ำมวลมหาศาลหล่นกระแทกลงกับหลังคาบางๆของอาคาร สายลมอันรุนแรงปกติแล้วคงทำให้ร่างกายหนาวสั่น แต่ไม่รู้ว่าทำไม ตอนนี้ผมกลับรู้สึกร้อนรนแทนซะอย่างนั้น แน่นอนว่ามันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นได้ในหน้าฝนอยู่แล้ว การที่ฝนตกหนักจนกลับบ้านไม่ได้มันก็มีออกบ่อย แต่ทำไมต้องเป็นวันนี้ วันที่ผมต้องการจะกลับบ้านไปให้เร็วที่สุดวะ ในตอนแรกเนี่ยผมพยายามจะคิดหาหนทางฝ่าฝนที่ตกหนักนี่ไป แต่ผลลัพธ์ที่คิดออกมาได้คือถ้าไม่นอนกลิ้งข้างทางเนี่ยก็น่าจะไปสอยตูดรถเก๋งสักคัน แล้วไอ้อาการปวดท้องน้อยก็ยังคงรุนแรงขึ้นในทุกวินาที และตัวผมเคยได้ยินมาว่าการอั้นเอาไว้นั้นมันจะส่งผลเสียมากกว่าผลดีอย่างแน่นอน เพราะงั้นมันก็เหลือแค่หนทางเดียว แต่อีกแค่ห้องน้ำชายในโรงอาหารมันจะสักเท่าไหร่ จะบอกให้นะชีวิตของผมผ่านการเข้าห้องน้ำชายในโรงเรียนอันแสนหฤโหดมาแล้ว แล้วก็เคยชินกับการมีรังหนูอยู่ในบ้านมาแล้วด้วย แต่อีกแค่ห้องน้ำที่สกปรกนิดสกปรกหน่อยมันจะสักเท่าไหร่ ภาพที่เห็นทำให้ผมหยุดนิ่งไปโดยอัตโนมัติ เพราะเพียงแค่ก้าวไปอยู่ข้างหน้าห้องน้ำ แรงกดดันอันมหาศาลก็แผ่พุ่งออกมาราวกับน้ำหลาก มันมีคำเตือนสองอย่างที่ปรากฏออกมาให้ผมเห็น อย่างแรกคือซากเศษอาหารที่ส่งกลิ่นโชยออกมา และอย่างที่สอง เพียงชั่วพริบตาที่ผมก้าวขา สิ่งมีชีวิตสีดำขนาดตัวเท่าแมวก็วิ่งผ่านหน้าผมไปอย่างรวดเร็ว อันที่จริงผมสามารถหันไปเช็คได้นะ ว่าสิ่งนั้นมันคือตัวอะไรกันแน่ แต่สมองกับร่างกายปฏิเสธที่จะให้ผมทำแบบนั้น นั่นคงเป็นเพราะบางสิ่งบางอย่างทำเป็นไม่รู้อาจจะดีกว่าก็ได้ สุดท้ายผมก็ตัดสินใจก้าวเดินต่อ และในวินาทีที่เท้าซ้ายเหยียบเข้าไปในพื้นห้องน้ำแห่งนั้น มันราวกับช่วงเวลานั้นหยุดลง ราวกับผมหลงเข้ามาในมิติอื่น ภาพความทรงจำและแรงกดดันของห้องน้ำชายในโรงเรียนไหลผ่านเข้ามาราวกับอาการ PTSD ผมรับรู้ได้ดีว่าห้องน้ำแห่งนี้คงไม่มีการที่จู่ๆจะมีน้ำจากฟากฟ้าตกลงมาใส่หัว หรือการที่ประตูห้องน้ำจะเกิดพังขึ้นมาอย่างกระทันหัน ไม่ก็ถูกพลังงานลึกลับบางอย่างดึงประตูเอาไว้จนเปิดไม่ออก แต่ความกดดันที่ส่งผ่านมานั้น มันบอกผมว่ามีบางสิ่งที่ทัดเทียม หรือแย่ยิ่งกว่านั้นกำลังรอคอยผมอยู่ ผมปลอบใจตัวเองว่าอย่างน้อยมันก็แค่ปลดเบา รูดซิปกางเกงลงแล้วปล่อยตัวตามสบาย ไม่ถึง1 นาทีก็เสร็จแล้ว ผลลัพธ์มันก็คงจะเป็นแบบนั้นแหละ ถ้าไม่นับว่าผมอั้นมันมานานเอามากๆแล้วนะ คุณผู้ชายหลายคนน่าจะเข้าใจ อาการที่คุณพยายามจะเร่งให้น้ำมันออกมาไวๆ จนสุดท้ายก็เกร็งจนหมดแรง สิ่งนั้นจะเกิดขึ้นในตอนที่ผู้ชายสะสมน้ำเอาไว้มากเกินไป ถ้าเป็นเวลาปกติอาการแบบนี้คงไม่ได้ส่งผลร้ายอะไรมาก แต่แน่นอนว่านี่ไม่ใช่สถานการณ์ปกติ เพราะผมสัมผัสได้เลยว่าตอนนี้น้ำท่วมมหาสมุทรกำลังไหลเวียนอยู่ภายในร่างกายของผม ยังดีนะที่ภายในห้องน้ำเนี่ยมันมีพัดลมติดอยู่บนเพดาน และมันเปิดเบอร์ที่แรงขนาดที่ว่าพัดใส่ผมแต่ละทีเนี่ยชายเสื้อผมก็กระพือที แต่นั่นก็พอจะช่วยให้ตัวผมเย็นสบายและสามารถผ่อนคลายลงไปได้บ้าง และวัฏจักรนี้ก็ดำเนินต่อไปเรื่อยๆ เกร็งตัว ลมพัดใส่ เย็นสบาย ผ่อนคลาย เสื้อกระพือ เกร็งตัว ลมพัดใส่ เย็นสบาย ผ่อนคลาย เสื้อกระพือ เกร็งตัว ลมพัดใส่ เย็นสบาย ผ่อนคลาย เสื้อกระพือ เกร็งตัว ลมพัดใส่ เย็นสบาย ผ่อนคลาย แต่เสื้อไม่กระพือ ในวินาทีนั้นผมยังคงทำเมินเฉย มันก็คงมีบ้างใช่ไหมล่ะ ที่ลมจากด้านนอกเนี่ยมันจะพัดสวนกับพัดลมด้านในทำให้เสื้อมันไม่กระพือขึ้นมา แต่ยิ่งผ่านไปนานเท่าไหร่ ผมก็เริ่มสัมผัสได้อย่างชัดเจนมากยิ่งขึ้น ว่ามันมีบางอย่างกำลังดึงรั้งชายเสื้อของผมอยู่ ในวินาทีที่รับรู้เช่นนั้น ผมรีบตั้งมือของตัวเองขึ้นมาทันที แต่ไม่ได้จะใช้มันเพื่อตรวจสอบ แต่เป็นการปัดป้อง ฝ่ามือรวมถึงนิ้วทั้งห้าถูกสั่งให้เกร็งแน่นถึงขีดสุดเท่าที่จะทำได้ ก่อนจะใช้วิทยายุทธฟาดฟันลงไปในจุดที่ถูกดึงรั้งเอาไว้อย่างแม่นยำ สัมผัสนุ่มแต่ก็พอจะมีน้ำหนักคือสิ่งที่ผมรู้สึกถึง เจ้าสิ่งนั้นหลุดลอยออกไปจากชายเสื้อก่อนจะร่วงหล่นลงไปบนพื้นในห้องน้ำ และเมื่อผมหันมองไปยังจุดที่ซัดมันจนกระเด็น สิ่งที่เห็น แมว ไม่สิ หนูที่ตัวขนาดเท่าแมวกำลังมองหน้าผู้ที่ปัดมันตกจากชายเสื้อ ไม่มีเสียงใดทั้งจากผมและเจ้าหนูนั่นเล็ดลอดออกมาในช่วงเวลานี้ พวกเรามองหน้ากันและกัน ด้วยอารมณ์ที่ขุ่นมัวและสับสน ราวกับสมองนั้นหยุดนิ่งลง และภายในเวลาไม่นาน เจ้าหนูนั่นก็เบือนหน้าหนีและวิ่งหายไปจากสายตาทันที ตอนนี้ผมไม่ปวดฉี่แล้ว อันที่จริงก็ไม่ได้รู้สึกอะไรเป็นพิเศษ สิ่งเดียวที่ยังอยู่ในใจของผมตอนนี้ ถ้าให้พูดมันก็คงจะเป็นความสงบ นี่คงเป็นอารมณ์เดียวกับสิ่งที่โกโจรับรู้ตอนที่กำลังจะตาย ไม่แน่ว่าตอนนั้นถ้าหากผมลองตั้งสติให้ดี ผมอาจจะสามารถใช้หมุนตามและย้อนกลับห้วงสุญญตาสีม่วงได้ก็ได้ เกี่ยวอะไรกูนะ ไม่นานร่างกายของผมก็ขยับตัวไปล้างมือ ก่อนที่สมองจะเริ่มทำงานและตั้งสติได้ในตอนที่ก้าวออกมาจากห้องน้ำ ในวินาทีนั้นสิ่งเดียวที่ผมคิดขึ้นมาได้ ถ้าไอ้หนูตัวนั้นมันปีนขึ้นมาบนหัวได้ ผมจะทำอาหารอร่อยขึ้นปะวะ